สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนา family อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ มาชม น้องพายแก้วนะคะ หรือน้องวีระโชตินะคะ มาชมความน่ารักของน้องนะคะ ลูกของแม่แอนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นพายแบงค์นะคะ พายแบงค์หนุ่มหล่อนะคะ ที่วัดวีระโชตินะคะ มาชมความน่ารักของน้องพายแก้วนะคะ เอาไหมลูก น่ารักมากเลยนะคะ ตาเอ
อยากได้นะแต่มันดื้อเกินอ่ะ
<laughs> อยากมาเล่นนะคะ น้องแก้วอยากมาเล่นกับคนนะคะ น้องแก้ว ไงครับ หนูจะออกมาได้เหรอลูก ออกมาไม่ได้ ดูเขา
โอ้ใช่
<laughs> แม่แอนไม่ห่วงลูกนะคะ แม่แอนนิสัยดีมากเลย นิสัยจะคล้ายๆนาตยานะคะ นะคะ จ้าเอ๋ว่าไงอะลูก
ให้ภาษาหน่อย
ว่าไง ว่าไง มานี่มาลูกมา มานี่มา อาจ้าเอ๋ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยบอกไปบอกพ่อบูมา อันนี้รุดแล้ว ดูนะคะ ความน่ารักของน้องพายแก้วอยากออกมาแล้ว น้องแก้วจะออกมาแล้ว เดี๋ยวคอกสิออกมาเล่นแล้วพุ่น ตาเอ๋น้องแก้วจะออกไปไหนครับ <laughs> อุ้มไปกลับบ้านพ่ออุ้มกลับบ้าน
เร็วอ่ะ
ท้องห้อยนะ
<laughs>
คอแห้งละ
น่ะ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  ขันเขียวเด้ โอมไปออกมาโอม
แม่
โอมไปออกมาเร็ว
แม่ แม่รู้สึกขนมแม่
ตาเอ๋ แม่แอนน้ำนมเยอะมากเลยนะคะ
มาแล้ว
น้องก๋วยเจ๋งเอาไหมลูกอย่าไปจับงวงน้องจับตรงหัวลูกจับตรงหัว ลูบหัวน้องครับลูบหัวน้อง น้องยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ
เจ
เด็กวัดเหรอ น้องแก้วเป็นเด็กวัดเหรอครับ น้องแก้ว จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ไหนตีตูดหน่อยตีตูดน้องแก้วหน่อยแล้วตีตูดน้องแก้วหน่อยแล้ว ตีตูดตีตูดตีตูดน้องแก้ว น้องแก้วครับ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ครับว่าไงลูก ยังไง ยังไงลูก น้องแก้วมาหม่ำแม่ยังมาหม่ำแม่ยัง มาหม่ำแม่แล้วมาหม่ำแม่แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรอะลูกน้องแก้วทำอะไร แม่แอนรักลูกมากเลยนะคะ แม่แอนเป็น เพิ่งได้นะคะแม่แอนเพิ่งได้เป็นแม่แรกครั้งแรกนะคะคลอดง่ายด้วย ก็คลอดเองนะคะคลอดเอง ควานตื่นขึ้นมาก็มาเจอเลยนะคะช่วงตี 3นะคะ นี่ก็เป็นพายแบงค์นะคะรูปหล่อมาก อยู่นี่จะมีช้างทั้งหมด3เชือกนะคะ ก็จะมีของคุณลุงอีกก็ไปผูกข้างนอกแล้วนะคะกลางคืนก็จะอยู่ ในบ้านช้างนะคะกลางวันก็จะออกไปที่สถานที่ที่เขาจัดให้นะคะ พาน้องๆไปทานผลไม้นะคะข้างนอก ก็จะมี นักท่องเที่ยวมาป้อนผลไม้นะคะ น้องก็เจ๋งอยากได้เหรอลูก เราจะมีวาสนาไหมเนาะเรามีวาสนาแล้ว แต่เราจะได้ไหมเนาะน้องน้อยนาตยาเราจะได้ไหมเนาะ ก็เป็นพ่อพันธุ์เดียวกันนะคะพ่อพันธุ์เดียวกันกับ ที่น้องนาตยาผสมนะคะ พายไมเคิลนะคะอันนี้พ่อเป็นพายไมเคิลนะคะก็พ่อพันธุ์เดียวกัน น้องทำอะไรลูกน้องทำอะไร
พยายามจะเอา
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ รู้สึกว่าน้องก้อยเจ๋งนี่อยากได้ใช่ไหม <laughs> รอก่อนรอก่อน รอดูพี่นาตยาเราจะมีไหม หรือสายตาน่ารักมากเลยค่ะ น้องจุ๊บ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  <laughs> อยากได้ไหมลูกก้อยเจ๋งจะได้ไหมลูก
อยากอยู่ แต่รีบไปหน่อย
ฮะ
อยากได้อยู่แต่รีบไปหน่อย
โอ้ยิ่งโตยิ่งดื้อกว่านี้นะลูก <laughs> ครับผมครับผมจะไปไหนอะลูกจะไปไหนดูน้องทำ วันนี้พาคุณพ่อคุณแม่นะคะมาเยี่ยมชมนะคะ น้อง วีระโชติหรือว่าน้องพายแก้วนะคะ ลูกแม่แอนนะคะ
การคิดว่า
เป็นลูกของ พ่อไมเคิลนะคะ โตขึ้นมาหล่อมากเลยนะคะนี่
คุณเสียหมดเลย
พายแบงก์ก็หล่อนะคะ เป็นหนุ่มหล่อแล้วนะคะพายแบงก์ ก็ไปผสม แม่พันธุ์หลายเชือกแล้วนะคะก็รอลุ้นก่อนนะคะว่าจะมีเชือกไหนติดบ้างนะคะ <laughs> หนูไม่ไปกินข้าวเหรอลูก
ไม่หิว
ไม่หิวอยากได้ช้างน้อยเหรอลูก หนูจะเอาน้องไปเลี้ยงเหรอ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มา ถ่ายทอดให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะมาชมน้องน้อย น้อง พายแก้วนะคะหรือว่าน้อง วีระโชตินะคะอยู่ที่วัดวีระโชตินะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาได้นะคะแวะเข้ามาชมได้นะคะอยู่วัดวีระโชตินะคะอยู่แถวฉะเชิงเทรานะคะ ชมความน่ารักของน้องได้นะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะหลายๆคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ